กล้อง Fujifilm X-T4 กล้องรุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมระบบกันสั่นในตัวหรือ IBIS มีประสิทธิภาพอย่างไรมาดูกัน ระบบป้องกันการสั่นไหวหรือ IBIS ที่อยู่ในกล้อง X-T4 ถูกพัฒนาให้มีขนาดเล็กลงและมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ป้องกันการสั่นไหวร่วมกับเลนส์ฟูจินอนได้สูงสุดถึง 6.5 สต็อป เมื่อใช้งานร่วมกับเลนส์ที่มีระบบกันสั่นในตัวเลนส์ที่มีรหัส OIS ระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์และที่กล้องจะทำงานร่วมกัน เมื่อเราใช้งานร่วมกับเลนส์ที่มีสวิตช์ปิดเปิดระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์แบบนี้นะครับ จะสามารถปิดเปิดการทำงานระบบกันสั่นจากที่ตัวเลนส์ได้เลย สำหรับเลนส์ที่มีกันสั่นในตัวแต่ไม่มีสวิตช์ปิดเปิด หรือเลนส์ที่ไม่มีกันสั่น เราสามารถปิดเปิดระบบกันสั่นได้จากเมนู IS Mode ที่ตัวกล้อง ระบบป้องกันการสั่นไหวของ X-T4 มีประสิทธิภาพสูงมาก ช่วยลดการสั่นไหวขณะถ่ายภาพนิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เรายังเลือกการทำงานของระบบกันสั่นได้นะครับ ว่าต้องการให้ตัวกล้องทำงานแบบ continuous ที่ทำงานตลอดเวลา หรือ shooting only ที่จะทำงานเฉพาะเวลาเราถ่ายภาพเท่านั้น